วันนี้ก็จะพาน้องอายนะจ๊ะไปจับปูที่หลังอนามัยบ้านคอ นั่งกันหุ่มเบิงรถเด้อล่ะเด้อ ไปไป ไปไปไป ขี่น้ำขอบน้ำขอบเนี่ยเดี๋ยวเย่ตามหลังเบิง ไปไป มาแล้วก็เราก็จะพาไปหาปูกันวันนี้ได้6 ตัวแล้วอายกับมิลินนะจ๊ะ
ได้แล้ว
ใช่มันพายสองข้างหรือเปล่า
ใช่มันพายสองข้างแต่ว่าไม่พาย
กระปอมไปเอาคันห่มให้น้องหน่อยนั่นคันห่ม เดี๋ยวผู้จัดการเอาคันห่มให้
ไปจ้าไปจ้า
ฝนตกแล้วอ่ะ
อายหันหน้ามาบ้านเลยจ้า
เทวดาอย่าพาฝนตกมึงมาเล่นน้ำ
อ่ะก้างคันห่มให้ ก้างคันห่มก่อน
เดินเดิน
นะจ๊ะ
เดินจ้าเดิน
ฝนตกแล้วเรากลับเรือกันดีกว่าเร็ว
อายกลับบ้านลูก
ๆโอ้กันจีมากเลย
โอ้ตายแล้วฝนตกโอ้เสียดายมากเลย อายมาเข้าร่มเลยมันจะเป็นไข้
มาเอาการห่มอ่ะไม่ตกแรงเท่าไหร่นะจ๊ะแต่ว่าเปียกอยู่ ไปมาแล้ว
เนาะ อ๋อซื้อเองดีกว่า
เออ ขณะนี้น้ำได้ท่วมขึ้นมา ไหล
ตอนนี้ผมเป็นนักข่าวนะครับ
รายงานข่าวหน่อยค่ะ
รายงานข่าวครับสภาพอากาศตอนนี้นะครับฝนตกหนักมากนะครับ จนว่าตอนนี้นะครับน้ำทะเลแล้วนะครับเป็นน้ำทะเลแล้วนะครับ
ครับผม
อุ้ยเอามาแบ่งเร็ว เอามาแบ่งเร็ว
หยิบเอา
ไง โอ้ได้เยอะจังแบ่งกันเลยอะไรอ่ะปู
20 บาทนะ
ปูสีออก
ว่ามันหนีบ
หมอลำบอยอยู่ข้างหน้า
มันหนีบนะจ๊ะ
อุ้ยพี่
ฮะ
ไม่เอาหรอก
อ้าว
ไปไหนเนี่ย
ไปหาต่อค่ะ
อายค่ะ อายค่ะ เพิ่งมาแล้วเพิ่งมาไหนดูหน่อยเพิ่งมาเราได้เยอะ
เอาซุปนี่ดีเพื่อเปียก
ได้เยอะ
ยี่ดีโต๊ะนะใช่ป่ะ
เพิ่งมาเราได้เยอะไหมคะ
เอ้าว่าอยู่ไม่เห็น
เปิดไม่ได้แล้วค่ะ
เปิดไม่ได้เลย
เอาชุดมาหาปูไหมมันคือชุด ไปตี
โอ้ทุกคนมาหาปูกันนะคะมีแต่ทีมงานเดียวกันเลย มาอย่างนี่
มาพาหนึ่งหน่อยมาหาปลา
มาหาปูหาปลาใส่ปลาใส่ก็พี่แต่สะดุ้งเห็นไหม
ทำไมพ่อไม่ให้เล่นอ่ะ
น่าบอก
ได้หลายอยู่ป่า
หลายก็คนโอ้คนหลายก็ปลาอีก
ปลาได้หลายครับ
หลาย
คอยล่มแล้วปลาออกเบิด
คนหลายก็ปลารวมพี่น้องคนสิบคนปลาตัวหนึ่งกินกันจังไหนนี่สิบ่คั่วเกล็ดกินคั่วเกล็ด
ไหนเปิดโชว์ไหนเปิดโชว์ดิ
ปู กูนะหมูเพิ่น หมูเพิ่นอ่ะ ไปเฮาเมื่อไป
ปามิ ไปหาต่อ
ไปเออน้องๆเราไปหาฝั่งนาเราดีกว่า
ปะเยอะมาก
กระปูกระเป
มาพี่ไปทางนู้นก่อน
กูละติขามสะพานนี่ฮะมึงกูไม่รู้ว่าบวกโยงข้างนี้มึงสะพานหน่อยกว่านี้
จบ
<laughs> ไอ้ตะบจมเหมือน
อยู่รถตะเกียบไม่
เอาขี่เอาดีๆเอา
พร้อม จิ้งหรีดพร้อม
ย่างไปบ่อยากมันเพื่อ
พร้อม
ดึงกระเป๋า
เอาขาออก
ทำดีๆนะระวังล่มตก
เอา กั้งให้กันผีคนห่มนั่น
เปิดเป็นผ้ากลางให้เจ้าของผ้ากลางให้ฉันนี่ กลางให้เจ้าของโอเคจบบ๊ายบาย
ไปไปจะขี่รถนำดาก
นี่ น้องไม่ฟังโอ้ฮะเถือกความ
<laughs> ผู้เรื่องกั้ง ผู้เรื่องอยู่ทั้งหลังมันก็เหี้ยตากันว่าเอา นี่ กั้งได้บ่เอา เอา <laughs> กั้งให้น้องน้ำ ไปไปขี่รถน้ำก้นไป แล้วนะจ๊ะเนี่ยดูปูหน่อย
ตอนจะติดกระดับขอบคุณครับ
ได้เยอะไหม เออนี่ไงตัวหนึ่งเนี่ย
ขอบคุณครับผม
ไปเอาไปขังไว้ให้แม่หั่นหอยดอง ไป คุณพ่อไทยนะจ๊ะ
โอ้ได้หอดนอนเพิ่นนะ
<laughs>
ได้ไป
ไปถึงบ้านแล้วนะจ๊ะ ตามภาษาเด็กหน่อยมาหาปูหาปลาพี่น้อง วันนี้ก็จะพาน้องอายนะจ๊ะไปจับปูที่หลังอนามัยบ้านคอ กั้งกันหุ่มเบิงรถเด้อล่ะเด้อ ไปไป ไปไปไป ขี่น้ำขอบน้ำขอบเนี่ยเออเดี๋ยวเย่ตามหลังเบิง ไปไป มาแล้วก็เราก็จะพาไปหาปูกันวันนี้ได้6 ตัวแล้วอายกับมิลินนะจ๊ะ
ได้แล้ว
ใช่มันพายสองข้างหรือเปล่า
ใช่มันพายสองข้างแต่ว่าไม่พาย
กระปอมไปเอาคันห่มให้น้องหน่อยนั่นคันห่ม
คุณดาราคะ
เดี๋ยวผู้จัดการเอาคันห่มให้
ไปจ้าไปจ้า
ฝนตกแล้วอ่ะ
หันหน้ามาบ้านเลยจ้า
เทวดาอย่าพาฝนตกมึงมาเล่นน้ำ
เดินเดินเร็ว
อ่ะกั้งคันห่มให้ <laughs> กั้งคันห่มก่อน
อ่ะเดินเดิน
นะจ๊ะ
อ่ะเดินจ้าเดิน
ฝนตกแล้วเรากลับเรือกันดีกว่าเร็วๆโอ้กันจีมากเลย
อ้ายกลับบ้านลูก โอ้ตายแล้วฝนตกโอ้เสียดายมากเลย ไปมาเข้าร่มเลยมันจะเป็นไข้
มาเอากันห่มอ่ะไม่ตกแรงเท่าไหร่นะจ๊ะแต่ว่าเปียกอยู่ ไปมาแล้ว
เนาะ อ๋อซื้อเองดีกว่า
เออ ขณะนี้น้ำได้ท่วมขึ้นมา ไหล
ตอนนี้ผมเป็นนักข่าวนะครับ
รายงานข่าวหน่อยค่ะ
รายงานข่าวครับสภาพอากาศตอนนี้นะครับฝนตกหนักมากเลยครับ จนว่าตอนนี้นะครับ น้ำทะเลแล้วนะครับ เป็นน้ำทะเลแล้วนะครับ
ครับผม
อุ้ยเอามาแบ่งเร็ว เอามาแบ่งเร็ว
หยิบเอา
เหนื่อย โอ้ ได้เยอะจัง แบ่งกันเลยอะไรอ่ะ ปู
20 บาทนะ
ปูที่ออก
ว่ามันหนีบ
หมอลำบอยอยู่ข้างหน้า
มันหนีบนะจ๊ะ
หมอลำบอย
อุ้ยพี่
ฮะ
ไม่เอาหรอก
นั่น
อ้าวไปไหนเนี่ย
ไปไหนบัดนี้
ไปหาต่อค่ะ
อ้ายคะ อ้ายคะ เพิ่งมาแล้ว เพิ่งมาไหนดูหน่อย เพิ่งมาแล้วได้เยอะ
เอาซุปนี่ดีเพื่อเปียก
ได้เยอะ
ยี่ดีโต๊ะนะใช่ปะ
เพิ่งมาแล้วได้เยอะไหมคะ
เอ้า ว่าอยู่ไม่เห็น
อ้าว เปิดไม่ได้แล้วค่ะ
เปิดไม่ได้แล้ว
เอาสุดมาหาปูแหม มันคือสุด มันคือสุดไปตี
โอ้ ทุกคนมาหาปูกันนะคะ มีแต่ทีมงานเดียวกันเลย
พอประมาณ
มาอย่างนี่
มาพาเด็กหน่อยมาหาปลา
มาหาปูหาปลาใส่ปลาใส่คือมีแต่สะดุ้งขึ้นมา
ทำไมพ่อไม่ให้เล่นอ่ะ
น่าบอก
ได้หลายอยู่ปลา
มา หลายก็คน โอ้ คนหลายก็ปลาอีก
ปลาได้หลายครับ
หลาย
ค่อยล่มแล้วปลาออกเบิด
คนหลายก็ปลาโลดพี่น้อง คน 10 คนปลาตัวหนึ่ง กินกันจังไดนี่ สิบ่คั่วเกล็ดกินคั่วเกล็ด
ไหนเปิดโชว์ ไหนเปิดโชว์ดิ
ปู ปูนะ หมู่เพิ่น
เห็นบ่ เห็นบ่ เห็นยายอายมันน่ะนะ
หมู่เพิ่นอ่ะ ไปเฮาเมือไป
ปามิ
ไปเออน้องๆ เราไปหาฝั่งนาเราดีกว่า
ไป เยอะมาก
กะปูกะเป
พี่ไปทางนู้นก่อน
กูละสิข้ามสะพานนี่ฮะ มึงกูบ่รู้ว่าบวกเรื่องข้างนี้สะพานหน่อยกว่านี้
ไอ้ตะวันจมเหมือน
ยืนรถตะเกียบเฮ้ย
เอาขี่เอาดีๆ เอา
พร้อม จิ้งหรีดพร้อม
อยากมันเพิ่มตัว ดึงกระเป๋าขึ้น ทำดีๆ นะ ระวังร่มตก
เอา กั้งให้กันสิคนห่มนั่น
ทำไม เป็นผ้ากางให้เจ้าของ ผ้ากางให้ฉันนี่ กางให้เจ้าของ โอเค จบ บ๊ายบาย
ไปไป จะขี่รถนำดาก
น้องไม่ฟัง เออฮะ เถือกความ
ผู้หนึ่งกั้งไว้ ผู้หนึ่งอยู่ทางหลังมันก็เหี้ยตากันว่าเอา นี่ กั้งได้บ่เอา เอา <laughs> กั้งให้น้องนำ ไปไป ขี่รถนำก้นไป แล้วนะจ๊ะ เนี่ย ดูปูหน่อย ได้เยอะไหม
ขอบคุณครับ
เออ นี่ไงตัวหนึ่งเนี่ย ไปเอาไปขังไว้ ให้แม่หั่นหอยดอง ไป คุณพ่อไทยนะจ๊ะ
นอนเพิ่น
ไปถึงบ้านแล้วนะจ๊ะ ตามภาษาเด็กน้อยมาหาปูหาปลาพี่น้อง